สวัสดีครับ เหลียงนะครับ มาอัปเดตข่าวล่าสุดของ New ATIV นะครับที่หยุดจำหน่ายไปชั่วคราวนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเรื่องแผงประตูด้านในนะครับ มีข้อสรุปแล้วนะครับว่า แผงประตูด้านในเนี่ยที่บอกว่าผลิตไม่ตรงกับรถที่ส่งเข้าทดสอบความปลอดภัย UNR 95 เนี่ย มีความแตกต่างกันแค่ รอยกรีดเล็กๆครับด้านในประตูอ่ะนิดเดียวเองอ่ะนะครับซึ่งคนที่พบความผิดพลาดตรงนี้นะครับก็คือ Toyota เองนะครับจะบอกว่าเป็นความผิดพลาดก็ไม่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถึงแม้ มันไม่ตรงกับรถที่ส่งเข้าทดสอบ มาตรฐานความปลอดภัยชนด้านข้าง UNR 95 เนี่ย ถึงแม้ไม่ตรงกันก็คือแค่มีรอยกรีดเล็กๆเนี่ยด้านในประตูเนี่ยตรงแผงประตูนะครับ มันก็ ไม่ได้ส่งผลกับเรื่องของการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยนะเนื่องจากว่า Toyota ได้นำรถที่ผลิตจริงแล้วมีไอ้รอยกรีดรอยบากที่แผงประตูด้านในเนี่ยเข้าทดสอบ UNR 95 นะครับความปลอดภัย ชนด้านข้างเนี่ย ผ่านมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับแปลว่าถึงจะเป็นรถที่ผลิตจริงนะครับหรือรถที่ส่งเข้าทดสอบนะครับตอนนี้ผ่านมาตรฐาน UNR 95 แล้วนะฮะทั้งหมดนะฮะแปลว่ารถ New ATIV เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้นนะครับและปัจจุบันนี้นะครับมีการขอรับรองจากหน่วยงานราชการเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ได้ข่าวมาหมาดๆเลยว่าทางหน่วยงานราชการอนุมัติรับรอง มาตรฐานการชนด้านข้างนะครับการชนด้านข้าง UNR 95 ของ ATIV เรียบร้อยนะฮะแปลว่าณปัจจุบันนี้นะวันนี้นะ จำหน่ายต่อได้เลยนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นข่าวที่ เราเห็นกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่เขาโพสต์กันนะตามช่อง YouTube บ้างแหละตามเพจบ้างแหละว่า ATIV มีปัญหาเรื่องความปลอดภัย การทดสอบชนด้านข้าง ผมบอกเลยนะข่าวเกินจริงมากนะฮะเรียกยอดวิวเฉยๆไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่มีอะไรเลยจริงๆ Toyota เนี่ยเขาจะไม่ออกมาแถลงข่าวก็ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่นั้นนะครับเขาก็แก้ไขกันเงียบๆก็ได้แต่พอดี Toyota เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมสูงมากนะครับสูงมากๆเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เขาก็ต้องออกมาแถลงข่าวนะฮะแล้วก็ทำการแก้ไขให้กับ ลูกค้า ได้สบายใจกันนะฮะ ก็สรุปสั้นๆคือณวันนี้นะครับ New ATIV สามารถจำหน่ายสามารถจองนะฮะได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ